สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมซันนี่นะครับ วันนี้ไปติดตามข่าวสารกันเหมือนเดิมนะ ก็เริ่มที่อองโตนี่มาร์ซิยาลก่อนนะครับกองหน้าตัวสำรองของแมนยูไนเต็ดเมื่อวานออกมา โพสต์นะครับผ่าน Instagram ของตัวเองก็ประกาศอำลาแมนยูเรียบร้อยครับ หลังจาก เก้า ปีนะครับ ตั้งแต่ย้ายมาจากโมนาโกเมื่อปี สองพันสิบห้า ก็มาซิยาลหมดสัญญาครับในช่วงซัมเมอร์นี้แล้วก็จะย้ายออกจากทีมนะครับวันที่ สามสิบ มิถุนายนนะวันที่หมดสัญญานะครับเขาก็ขอบคุณแฟนๆแล้วก็บอกว่าจะเชียร์แมนยูตลอดไปนะครับหลังจากที่ มีเส้นทางอาชีพที่น่าตื่นตาตื่นใจกับทีมผีแดงนะครับอ่ะย้ายแน่นอนอีกหนึ่งคนครับสำหรับมาร์ซิยาลนะครับ ขณะที่แอสตันวิลล่า เซ็นสัญญาใหม่กับกุนซืออูไนเอเมรี่นะครับเป็นการต่อสัญญายาวถึงปี สองพันยี่สิบเก้า ครับอันนี้ต่ออีกห้าปีนะครับตอบแทนผลงานยอดเยี่ยมครับที่เอเมรี่นั้นพา ทีมสิงห์ผงาดคว้าตั๋ว ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกด้วย นะครับก็ได้รับค่าเหนื่อยเพิ่มด้วยนะสำหรับเอเมรี่นะครับขณะที่เชลซีกำลังจะได้กุนซือคนใหม่นั่นก็คือเอนโซมาเรสกานะครับอ่าเป็นนายใหญ่ชาวอิตาเลียนของเลสเตอร์นั่นเองนะครับก็มีการคุยกันแล้วแล้วก็มาเรสกาตอบตกลงกับเชลซีนะครับ say yes ทุกอย่าง ใกล้จะบรรลุข้อตกลงแล้วเหลือแค่เชลซีกับเลสเตอร์ตกลงเรื่องของเอ่อค่าชดเชยกันให้ได้เท่านั้นเองนะครับมาเรสกาอยากมาคุมเชลซีด้วยนะตามรายงานจาก ฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับมาปิดท้ายที่ข่าวร้ายของทีมชาติฮอลแลนด์แล้วก็มาเทนเดรอนนะครับกองกลางจากอตาลันตา จริงๆอ่ะเจ้าตัวมีชื่อติดทีมชาติฮอลแลนด์ที่โรนัลด์คูมันเรียกมาในทีแรกแต่ว่าเขาไปเจ็บจากเกมนัดชิงโคปาอิตาเลียนะครับ ที่แพ้ยูเวนตุสแล้วก็เกมถัดมาที่ชนะเลเวอร์ในยูโรปาลีกนัดชิง เดรอนไม่ได้ลงนะครับล่าสุดเขาออกมาพูดเองนะบอกว่า จะไปเล่นยูโรไม่ได้นะครับอืมก็คือจะหายไม่ทันนั่นเองนะครับอ่ะนี่คือทั้งหมดที่นำมาฝากวันนี้ครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาติดตามกันได้ใหม่ครับสวัสดีครับ